เข้าประเด็นแบบสบายๆเลยนะครับ คือ ผมบอกต่อวิดีโอหมายเลข1หมายเลข2ไป แล้วผมก็มาอัดวิดีโอหมายเลข8เพื่อบอกต่ออีกรอบนึง จากนั้นครับ การที่ญาติไปทำการบ้านมาตามลำดับเนี่ย ก็จะรู้คำตอบด้วยตนเอง พูดง่ายๆผมอยากให้ญาติเนี่ยไปลองทำการบ้านจากวิดีโอหมายเลข1จนถึงวิดีโอหมายเลข8มาก่อน จากนั้นค่อยมาดูวิดีโอนี้ เพราะว่าวิดีโอนี้ผมจะเฉลยเลย ยกตัวอย่างครับ ถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าถามว่าคนคนหนึ่ง จะไปถึงจุดที่ตนเองมีคำตอบที่ใช่ประสบความสำเร็จได้ยังไง แน่นอนครับมันมีหลายวิธี แต่ผมอยากบอกว่าคนเราสามารถที่จะ หยุดก่อนดูก่อน คือดูคือ คิดพิจารณา วิเคราะห์สังเคราะห์วิเคราะห์ก็คือการดูเรื่องต่างแยกสังเคราะห์ก็คือเอา เขาหยิบแร่ธาตุมาแปรรูปมาหลอมมาแปรรูปมาขึ้นชิ้นส่วนจนกลายเป็นรถยนต์ ก็คือวิเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ จากนั้นก็คือการพิจารณาการวิปัสสนาการโยนิโสมนสิการ การพิจารณามหาพิจารณาของสมเด็จโตก็ว่ากันไปนะครับ มันคนเราพัฒนาตนเองได้หลายรูปแบบ ซึ่งมันคืออะไรครับ มันคือการที่เรา ดูก่อน เลือกก่อน นึก จด วางแผนออกแบบ ไปลองไปลุย มาคุยกัน สร้างสรรค์ ผมเลยพูดถึงอะไรครับ อ๋อ ทุกคนสามารถไปทำได้เองเลย มันเป็นแค่ตัวช่วยเท่านั้น ถ้าคนเรานะครับ อยากที่จะทำด้วยตนเอง ผมก็บอกไปหมดแล้ว อย่างเช่น ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีมาถามว่าดาม จะทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะลงทุนให้ เดี๋ยวจะจัด ทรัพยากรที่เหมาะสม องค์ประกอบที่เหมาะสมให้ดามเรียกร้องมาเลยว่าจะทำอะไร ผมก็จะบอกว่าผมก็จะ ทำการนำเสนอที่ดีจากทีมที่ดีก็ คือต้องมีคนอื่นมาช่วยผมด้วย จากนั้นเนี่ยเราจะดึงทรัพยากรบุคคล มาสร้างสิ่งที่เป็นต้นแบบ สิ่งที่เป็นครั้งแรกของ เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล ชุมชนโครงข่ายพลังดี ศูนย์พัฒนาศิลปะ และวิทยาการทั้งปวง รวมถึง กองทุนที่ส่งเสริม คือส่งเสริมให้คนที่อยากได้ใครดีอ่ะ อยากอยู่ในตัวเลือกที่ใช่ของชีวิต เราก็สร้างขึ้นมา ซึ่งทั้งหมดต้องมีต้นแบบก่อน แล้วต้องเริ่มจากคนก่อน หลังจากนั้นจะนำไปสู่ พอมีต้นแบบเสร็จเนี่ย เราก็รอญาติที่จะเต็มใจสมัครใจมา โดยที่ไม่ว่าไม่จุนจ้านไม่ไปว่าใครเลยอ่ะนะครับ นั่นคือ แนวคิด ถ้าถามว่า จะทำได้อย่างไร คือคนต้องผ่านก่อน แล้วถามว่า จะให้คนผ่านเนี่ย จะต้องทำยังไง ยกตัวอย่างครับ เราสามารถคิดได้หลายวิธี แต่วิธีที่ง่ายมากๆ อย่างที่หนึ่งเลยนะ ก็คือการที่เราหยอดโจทย์ หยอดโจทย์คืออะไรครับ อ๋อ ให้โจทย์ไปทีละนิด ให้โจทย์ยากสลับกับโจทย์ง่าย บางทีอาจจะเป็นโจทย์ยากก่อน เพื่อให้เขารู้ตัวว่า อ๋อ มันมีโจทย์ แล้วมันมีสิ่งที่เขาทำไม่ได้นะ เขาจะได้รู้ตัว ส่วนการหยอดโจทย์ง่าย เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าเขาทำได้ แล้วทำได้ไปตามลำดับ คนเราก็จะเก่งขึ้น แต่หยอดโจทย์ ไม่ใช่การเขียนโจทย์แล้วให้ไปทำโจทย์อย่างเดียวนะ มันคือการที่ไปผ่านประสบการณ์ชีวิต มันคืออะไรครับอ๋อมันก็คือชีวิตของเราเองทุกคนนี่แหละที่ผ่านชีวิตมา เอาแล้วทำไมคนเราถึงไม่ประสบความสำเร็จทั้งที่ผ่านประสบการณ์ทั้งดีและไม่ดีเหมือนกัน อ๋อมันขึ้นอยู่กับว่าเราได้หยุดได้ดูได้ใส่ใจมันหรือไม่ เราสามารถที่จะเรียนรู้จากความผิดพลาดได้นี่คือตัวที่1ครับคือการหยอดโจทย์หยอดกิจกรรม ให้การท้าทายให้หน้าที่ให้การงาน ให้กิจกรรมไปทำอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือวิธีที่1ที่จะวัดว่า คนเราจะ คือผมจะได้คนที่เหมาะสมมาสร้างต้นแบบที่ดีของศูนย์พัฒนาศิลปะวิทยาการทั้งปวงเครื่องมือพัฒนาคนที่ผลชุมชนโครงข่ายพลังดี กองทุนสำหรับส่งเสริมช่วยญาติให้ถึงฝั่งเนี่ยยังไงนะครับซึ่งทั้งหมดผมจะพูดแบบคร่าวๆ เพราะว่าได้บอกไว้แล้วในวิดีโอหมายเลขต่างๆก่อนหน้านะครับแต่บอกว่าแบบที่ได้ผลของมันแบบที่ได้ผลแบบที่2ก็คือหัวดีอ่านอะไรก็ออกมันคืออะไรครับคนเราเนี่ยผ่านประสบการณ์ ทั้งร้ายและดี คนที่ทำร้ายชีวิตเราได้มากที่สุดคือใครครับ คือคนใกล้ตัวมีคนพูดคำนี้แล้วคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดคือใครครับก็คือตัวเราเองแปลว่าอะไรครับบางอย่าง อาจจะมีคนอาจจะเป็นสถานการณ์อาจจะเป็นตัวเราเองที่สร้างความทุกข์สร้างความลำบากใจสร้างความอึดอัดขัดข้องให้กับตัวเราเองแต่บางครั้งครับมันเป็นแค่เรื่องของจิตวิทยาซึ่งจิตวิทยาเนี่ยผมกำลังหมายความว่าอะไรครับแบบที่2นี้เนี่ยเขาเรียกว่า แม้สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นสิ่งไม่ดีจะเกิดขึ้นกับเราแต่เราแปลงมาเป็นพลังงานที่สร้างสรรค์ได้ไหมเป็นพลังบวกเป็นพลังดีได้หรือไม่ แล้วถ้าเป็นพลังดีเนี่ยเราจะทวีพลังดีได้หรือไม่ อันที่1ก็เป็นโจทย์นะครับ แปลว่าอะไรครับไม่ใช่ผมนะที่หยอดโจทย์แต่เป็นตัวท่านเองเป็นหมู่คณะของท่านเองที่สามารถไป ออกโจทย์ไปออกการท้าทายไปออกการแบบฝึกหัดไปออกแบบประสบการณ์เพื่อให้ตนเองไปผ่านนะครับสำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้นคนที่ขายประกันเก่งๆวันแรกๆที่เข้าไปขายเขาไม่เก่งหรอกครับคือมีน้อยคนนั่นแหละที่จะเก่ง ส่วนแบบที่3ครับมันคืออะไรครับก็คือการที่เรา ระดมปัจจัยส่งเสริมต่างๆทั้งปวงมาเป็นองค์ประกอบที่เหมาะสม สำหรับการสร้างความสำเร็จสำหรับการสร้างหลักสูตรที่เป็นมืออาชีพด้วยเป็นแบบทั้งแบบสมัครเล่นแบบมืออาชีพ มันคืออะไรเคยได้ยินไหมครับคนที่บอกว่าการที่เราเป็นคนจนมันก็ดีนะมันทำให้เราสู้ชีวิตทำให้เราเคยสู้ชีวิตแต่การที่เป็นคนรวยบางครั้งก็เป็นข้อเสียทำให้เราไม่ค่อยสู้ชีวิตแต่การเป็นคนรวยบางครั้งก็ดีครับเพราะว่า มันออกแบบได้เราสามารถที่จะไปฝึกหัดความรู้วิชาทักษะฝีมือดีๆได้มันมีโอกาสมีทุนให้มันก็ดี ผมไม่ได้บอกว่าการ จนเป็นสิ่งที่ไม่ดีการรวยเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันขึ้นอยู่กับการเลือก บริหารจัดการของเราต่างหากซึ่งทั้งหมดครับมันตรงกับบรรทัดแรกก็คือยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งการที่ยิ่งเล่นก็ยิ่งเก่งใส่ใจดูนึกจดลองลุยคุยทำออกมาเนี่ยก็จะเจอทีเด็ดแต่ทั้งหมดครับก่อนที่จะไปบรรทัดที่2ทั้งหมดก็คือการที่เรามาทำร่วมกันเนี่ยมันเป็นการเสริมกัน คนที่ เขาเรียกว่าไปแล้วทำไม่ได้แล้วมาหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง ดันทุลังนะครับทำในสิ่งที่มันผิดอย่างต่อเนื่อง ไม่ลืมหูลืมตา ไม่เปิดใจอย่างนี้ก็มีปัญหาแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างต้องทำดีได้ในวันแรก วันแรกๆของการทำการบ้านวันแรกๆของการไปพัฒนาตนเองวันแรกๆของการไปเตะฟุตบอลวันแรกๆของคนที่จะโกหกคนที่จะไปทำร้ายคนอื่นคนที่จะหลอกลวงคนอื่นวันแรกๆไม่เก่งหรอกครับ แต่พอทำบ่อยๆ มันจะเจอมันจะเป็นทีเด็ดยิ่งขึ้นซึ่งทั้งหมดเนี่ยผมอยาก ญาติสามารถไปทำได้หลายอย่างแต่ตัวผมเองดามธีรธรรมานุษย์เนี่ยอยากชวนญาติมามุ่งไปที่การพัฒนาตนพัฒนาทีมพัฒนาสิ่งต่างๆทั้งปวงให้มันดีให้มันตรงตรงจุดให้มันใช่ยิ่งขึ้นเป็นลักษณะของทางเลือกที่แตกต่างหลากหลายคนเรามีความแตกต่างกันผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องทำเหมือนกันทุกคนต้องพัฒนาไม่ใช่บางทีเราจะมองว่าอ๋อไม่ต้องยึดติด แค่นี้พอแล้วก็ไม่ผิดนะครับแต่ปัญหาคืออะไรครับปัญหาคือบางคนเนี่ยมองว่าสิ่งที่ตนเองคิดมันถูกแล้ว แล้วมาบังคับให้คนอื่นคิดตามอย่างถามว่าผมทำวิดีโอทั้งหมดนี้เพื่ออะไรครับเพื่อวางและเผื่อเปิดโอกาสให้กับตนเองได้เจอคนที่จะก้าวไปด้วยกันได้ดีก็แค่นั้นเองครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมาสู่บรรทัดที่3นะครับก็คือการที่เราไปใจเย็นๆนะครับ อึดหน่อย ไปสมมติว่าจะเป็นการนั่งสมาธิแล้วกันนะครับอันดับแรกก็คือ ขอแค่ให้ไปนั่งก่อน นั่งก่อนเคยนั่งก่อนนะครับมันอาจจะไม่สำเร็จวันต่อไปโอเคต้องไปทำให้ร่างกายมันพร้อมหน่อยอาบน้ำให้ดีอย่าไปนอนดึกอย่าไปให้น้ำหนักเยอะเกินอย่าไปกินเยอะเกินมันก็จะเป็นการเตรียมตัวแต่ทั้งหมดเนี่ยมันต้องไปถึงจุดเริ่มของมันก่อนแล้วการที่จะไปเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกที่มั่นคงจิตใจที่ใส่ใจดูละเมียดละไมลึกซึ้งยิ่งขึ้น เข้าถึงลึกซึ้งยิ่งขึ้นในเรื่องการมีสติลมหายใจทำสมาธิเนี่ยมันก็จะไปตามลำดับก็เหมือนกับทุกคนนั่นแหละอย่างเช่นเรายกตัวอย่างมาเลยเอ่ยชื่อลิซ่าแบ็คพิงค์เอ่ยชื่อคริสเตียโนโรนัลโดเอ่ยชื่อคนที่ประสบความสำเร็จในด้านต่างๆเนี่ยทุกคนก็มีจุดเริ่มต้นทั้งนั้นแล้วผ่านเวลามานานด้วยนะครับทั้งหมดก็แค่ไปทำแต่ปัญหาคืออะไรครับบางครั้งเนี่ยเราไปติดในเรื่องของสมองติดเกมติดยาติดขี้เกียจติดนินทาติดมีมุมมองอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้านลบฝังปมเข้าไป บางตัวเนี่ยผมอาจจะยกตัวอย่างได้ไม่ลงรายละเอียดนะอยากให้ญาติไปลงรายละเอียด แบบขยายความขยายผลด้วยตนเอง นะครับ แต่บางครั้งเนี่ยเราไปติดในสิ่งที่มันไม่ดีไปแล้วอ่ะเราเคยชินเรายอมรับมัน กับสภาพชีวิตกับสภาพสังคมที่มันเป็นอยู่แล้วเราจมไปกับมันแต่นี่คือชีวิตของเราเองนะครับสำหรับคนที่เชื่อ การไหลต่อเนื่องของสายใยสายธารแห่งวัฏจักรชีวิตแปลว่าอะไรครับแปลว่ามันไม่มีวันสาย ทุกชีวิตทุกโอกาสทุกวินาทีสามารถเริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีกว่าในทางที่ดีกว่าได้เสมอไม่ต้องเชื่อผมนะครับเพราะผมยังยืนยัน การทำการบ้านเองอย่างผมดีใจเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า คือผมก็หามาหลายวิธีแล้วทำไมมันวิธีมันเยอะจังเลยอ่ะ เราไปฟังวิดีโอตัวเองก็เข้าใจนะว่าญาติจะไม่อยากฟังหรอกแต่ทั้งหมดครับ เราสามารถตกผลึกมาได้ แต่คำว่าการที่เราจะไปเริ่มเข้าจุดใจเย็นยกระดับพัฒนาอึดเติมดีพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นให้ถึงยิ่งขึ้นไปตามลำดับวันนี้เราทำสบู่ได้ไม่ดีหรอกวันพรุ่งนี้เราทำสบู่ได้ยิ่งยิ่งขึ้นอะไรประมาณนั้นเนี่ยอันนี้ญาติเอาไปลองออกแบบดูกับกิจกรรมหรือตัวเลือกในชีวิตของท่านเองแต่ทั้งหมดคืออะไรครับ เราต้องพ้นจากสภาพเดิมๆก่อน พ้นจากการติดพ้นจากความเคยชินเดิมๆก่อน ซึ่งทั้งหมดอ่ะมันจะพ้นได้ยังไงครับ ผมตอบเลยมีอยู่3ข้อที่ผมทำ ตื่นเช้ามาเอ้ย งงๆอ่ะเราไม่รู้จะทำอะไรแน่นอนผมรักตัวเองนวดตัวเองแต่การที่เราตั้งมั่น และมีความพร้อมฝึกตั้งมั่นและมีความพร้อมก็นึกว่าตั้งมั่นและคือมีความพร้อมคืออะไรไปขยายความเอา คือผมมาจดใส่เล่มนี้แต่ในขณะที่จดเนี่ยอ๋อ ก็ไปเจออะไรดีๆนะครับ มันก็เลยไม่ได้จดต่อมันก็เลย กลายมาเป็นการอัดวิดีโอนะครับจากนั้นครับตั้งมั่นพร้อมแบบที่2คืออะไรครับตัดหักข้าม เราเคยตัดหักข้ามได้ไหม หักข้ามที่จะตัดใจหักข้ามไม่ไปทำมันแต่จะมาทำแบบใหม่ก็คือตัวที่3ก็คือก่อดีต่อเนื่องได้จริงๆให้ดีเจริญต่อเนื่องได้จริงๆอ่ะโอ้โหทั้งหมดคืออะไรครับ เจียมตัวครับระดมพลังแปลงเป็นพลังงานดีพลังงานบวกมาทำตอนนี้ ตัวเลือกดีแล้วเนี่ยเราทำนานหรือยัง มันถึงมันชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้นหรือยัง ทั้งหมดมันอยู่ที่จิตใจ อย่างเช่นถ้าใครไปลองทำการบ้านมาดูจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆแล้วอยากให้ย้อนกลับไปทำการบ้านก่อนเนาะแต่ถ้าให้ผมพูดตอนนี้คืออะไรครับมันคือการร้องอ๋อว่าอ๋อนี่มันคือวิชา ของการก้าวไปสู่ เส้นทางสู่อนาคตของเราเองอ่ะคือเราไปอยู่บนเส้นทางที่จะนำไปสู่อนาคตของเราได้เองอนาคตคืออะไรครับพี่ๆน้องครับ เคยเห็นไหมครับคนที่ คือดูชีวิตของเราเองก็ได้ เรามาถึงวันนี้ทุกวันนี้เนี่ยแล้วย้อนกลับไปตั้งแต่เราเป็นเด็กเราทำอะไรมาบ้างนึกภาพชีวิตที่ประสบความสำเร็จคนที่ประสบความสำเร็จเขาทำอะไรบ้าง มันเป็นวิชา สู่อนาคตยังไงอะดาม พี่ๆน้องครับ เราไม่รู้หรอกว่าอนาคตของเราจะเป็นยังไงแต่บทเรียนในอดีตที่ผ่านมานี่รู้ว่าในวันที่เราทำตอน5ขวบในวันที่เราทำตอน10ขวบหลายอย่างบางอย่าง ส่งผลกระทบถึงตรงนี้เวลาที่บิลเกตตัดสินใจพัฒนาซอฟต์แวร์คอมพิวเตอร์ส่งผล เวลาที่วอร์เรน บัฟเฟตต์เวลาที่สุดยอด นักกอล์ฟของไทยเป็นผู้หญิงนะครับ2คนตัดสินใจที่จะก้าวไปสู่การฝึกหัดกอล์ฟอย่างเต็มตัวทุกท่านครับ การตัดสินใจของเราทุกอย่างมีผลสิ่งที่เราทำมีผลเด็กที่ไปสมองติดเกมติดยาคนที่ไปเคยกับการมีมุมมองแนวคิดมีข้อคิดที่ มันไม่ส่งผลดีนักนะครับทุกท่านครับแปลว่าอะไรครับการที่ญาติไปย้อนกลับไปทำการบ้านก็จะเข้าใจว่าอ๋อผมบอกว่าให้พัฒนาข้อคิดให้พัฒนาข้อทำในวิดีโอหมายเลข3ทุกคนสามารถไปพัฒนาข้อคิดข้อทำได้ด้วยตนเองการที่พัฒนาข้อคิดข้อทำอย่างต่อเนื่องมันก็จะชัดเจนยิ่งยิ่งขึ้น อ้าวดามพูดขึ้นมาทำไมพี่ๆน้องครับคือทุกวันนี้เนี่ยบางครั้งมีคนนินทาผมอะไรแปลกๆมองว่าเป็นคนแปลกแต่แท้จริงแล้วนี่ผมเป็นคนตรงมากเลยนะครับจริงใจมากบอกว่าให้ไปดูวิดีโอไปทำการบ้านแล้วจะรู้ได้เองแต่บางครั้งคนเราไม่ชอบดูวิดีโอไม่ชอบทำการบ้านแต่อยากจะคุยกันแต่คุยกันบางทีมันเป็นการคุยกันแบบที่ ไม่เกิดอะไรขึ้นมันเสียเวลาเฉยๆแล้วเราก็ไม่ได้เข้าอกเข้าใจกันไม่ได้ถูกคอขาไม่ได้จริงใจซึ้งใจมันคือรสชาติชีวิตที่ดีกว่าแต่ครั้นพอเราไม่พูดมันก็จะมีลักษณะเอ้ยทำไมมันแปลกจังทำไมมันไม่ใช่มันไม่ดีแปลว่าอะไรครับแปลว่าผมไม่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีใครมาคุยกับผมแต่ผมก็ พี่เข้าใจไหมบางทีเราเสียชื่อ โดยที่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะเราไม่ทำมันแหละ นะครับก็อยากจะฝากญาติว่าถ้าบอกต่อวิดีโอหมายเลข1เลข2แต่หมายเลข1 1เนี่ยบอกไปแล้วมันไม่คลิก ผมก็เลยมาอัดเป็นวิดีโอหมายเลข8นะครับเพื่อให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นก็ไม่รู้ว่ามันจะคลิกหรือเปล่านะครับจากนั้นครับมันก็คือการที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่จิตเป็นใหญ่นะครับ การที่เราไปจดจ่อไปขมักเขม้นไปถึงจุดที่จิตมันจับมันอินกับเรื่องนั้นๆมันไปถึงจุดที่มันเป็นฝังหัวมันเข้าข้อมันถึงแก่น มันเข้มแข็งยิ่งขึ้นนะครับมันเป็นพันธะมันเป็นการเกี่ยวพันมันเป็นการเชื่อมโยงมันคือมันมีผลต่อสมองต่ออารมณ์ความรู้สึกต่อการนึกคิด ต่อจิตใจของเราต่อความเคยชินต่อระบบประสาทต่อตัวเราอ่ะมันไปถึงจุดนึงมันจะคลิก ดังกำลังจะพูดถึงอะไรพี่ๆน้องครับกับตัวเลือกสมมุติว่า เราเห็นคนที่เขาเป็นสุดยอดนักฟุตบอลสุดยอดนักร้องนักเต้นเขาเล่นหุ้นเก่งเขาประสบความสำเร็จเขาพูดเก่งเขาทำเก่งเราอยากไหมล่ะถ้าเราอยาก เราต้องไปคลุกคลีกับมัน แรกๆมัน จิตใจเรายังไม่เข้าถึงมันหรอก ระดับของการจิตใจไปเข้าถึงเนี่ยจดจ่อกับเรื่องนั้น1วัน แล้วก็หายไปกับจดจ่อเรื่องนั้นบ่อยๆตลอดอาจจะไม่ได้จดจ่อมากมายนักแต่ใส่ใจจดจ่อไปจับไปต้องมันทุกวันเนี่ย มันจะมีการพัฒนา นักวิ่งนักกีฬานักยกน้ำหนัก อะไรก็แล้วแต่ล้วนมาจาก สิ่งนี้ทั้งนั้นแปลว่าอะไรครับแปลว่าผมขอพึ่งผมไม่บอกว่าให้ทุกคนมา ใส่ใจมาขมักเขม้นมาตื่นตัวกับมันมาเห็นค่าของการสร้างอนาคต ด้วยตัวเราเองด้วยการทำการบ้านด้วยตัวเราเองผมไม่ได้บอกอย่างนั้นนะครับ สิ่งที่ผมบอกผมขอคืออะไรครับเผื่อฟุก บอกต่อวิดีโอหมายเลข1หมายเลข2หรือหมายเลข8ให้ผมหน่อยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมก็คาดหวังกับวิดีโอหมายเลข8ที่ผมเพิ่งอัดไปเมื่อกี้นี้คือผมเองก็ไม่ใช่คนแบบมุทะลุหรือ ดึงดันอะไรหรอกก็คือดูแล้วบอกต่อวิดีโอหมายเลข1มันไม่คลิกอ่ะผมก็เลยมาอัดวิดีโอหมายเลข8ซึ่งถ้าหมายเลข8ไม่คลิกอีกผมก็อาจจะมาอัดวิดีโอแนะนำเป็นหมายเลข11หรือ12 13ว่ากันไปนะครับแล้วแต่วิดีโอแต่ก็ยืนยันว่าการทำการบ้าน จริงๆตามวิดีโอที่กล่าวมาทั้งหมดนี้มันทำได้จริง มันเป็นอย่างนี้ครับผมจะตื่นนอน การตั้งมั่นและการพร้อมที่จะเผชิญกับชีวิตคืออะไร อ๋อเราต้องตัดต้องหักห้ามอะไรตัดหักห้ามการขี้เกียจตัดหักห้ามการนอนดึกการจ่ายเวลาให้กับการดูจอดูเกมดูอะไรเยอะเกินไปกับการที่เราไปทำอะไรให้มันสำเร็จเป็นชิ้นเป็นอันก็คือก่อดีบวกได้จริงงานนี้แหละชิ้นนี้แหละอ๋อเป็นอย่างนี้ก็ไปจดมันออกมาไล่เป็นอย่างนี้นะเอาไปซ้อมเอาไปทำนะครับ งานแบบนี้แหละอาจจะเคลียร์ให้มันเสร็จไปก็ให้มันเสร็จก็คือเคยถึงผลนั่นแหละถึงไล่ไปตามลำดับแต่มันเกิดขึ้นจริงไหมล่ะ ถ้าเราแทรกเข้ามาแล้วมันเกิดขึ้นจริงกับชีวิตมันเหมือนกับตัวผมเองทุกวันนี้ก็คือการทำการบ้านฝึกหัด ไปคลิกกับตนเองจริงๆจากนั้นถ้าเป็นกับคนอื่นก็คือผมผ่อนคลายสบายปล่อยวางแต่ถ้าเกิดว่า ใครคนนั้นจะด่าจะว่าผมเป็นคนติ๊งต้องบ้าๆบอๆไม่ดีผมก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะคือให้ดูวิดีโอก็ไม่ดูให้ดูแค่วิดีโอแนะนำสั้นๆก็ไม่ดูคือ ก็ไม่รู้จะทำยังไงแต่พอมาบอกว่าไอ้ดามทำไมแปลกแล้วถามว่าคนเราต้องมานั่งคุยกันบ่อยๆมา อะไรบ่อยๆโดยที่มันไม่เข้าประเด็นด้วยหรืออะไรประมาณนั้นซึ่งทั้งหมดก็คือผมไม่ใช่นักพูดที่เก่งไม่ใช่อะไรแต่ถ้าอยากไปถึงจุด จริงๆลองบอกเป้าหมายมาดู แล้วผมลองหยอดโจทย์ดู จากนั้นเนี่ย เราอาจจะทำได้ไม่สำเร็จอ๋อเราปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดพลังงานด้านลบเนี่ยมาทำงานกับเรามากไปหน่อยมันเป็นการปิดกั้นแต่การที่เรา อยู่ดีๆก็ปล่อยมันทิ้งไปฉลาดบริหารจัดการมันฉลาดวิจัยมันเพื่อให้เกิดพลังงานด้านดีด้านบวกรักษาการสว่างสดใสของชีวิต อย่างต่อเนื่องประคับประคองมันหน่อยจากนั้นก็คือการระดมตัวช่วยทั้งปวงเนี่ยมาช่วยมันเหมือนกับเราจะพัฒนาชาติบ้านเมืองโอ้ทุกคนมาทำความดีกัน มันก็ทำได้ เสนอสื่อเสนอเครื่องมืออะไรมันก็ทำได้แต่จุดหนึ่งซึ่ง ทำแล้วมันแบบพัฒนาได้ง่ายก็คือการสร้างต้นแบบ ของคนที่มาร่วมพัฒนาคำตอบที่ใช่แล้วมีอายุวรรณสุขภาละมีการเรียนรู้ฝึกสร้างมีการอยู่เล่นเสพมีกิจกรรมการงานมี เกมชีวิตมีละครชีวิตที่ดีมีบุญปัญญาบารมีที่ดี ที่บอกอายุวรรณสุขภาละมันดูดีอ่ะมันดูดีแล้วยกระดับยิ่งขึ้นแปลว่าอะไรครับเดี๋ยวคนก็มาใส่ใจเองมันเหมือนทุกวันนี้เนี่ยเราจะมีวิชา สารสนเทศมีวิชาการค้าออนไลน์ ผมว่ามีนะแต่ผมก็ไม่เคยเห็นรายวิชานั้นหรอกนะครับไม่เคยเห็นคณะนั้นหรอกแต่ผมว่ามันมีคณะที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องพวกนี้แล้ว นะครับ ก็ ฝากญาติไปว่า ทั้งหมดเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่ ธรรมดามากๆเพียงแต่ผมไม่ใช่ยูทูบเบอร์ไม่สามารถสร้างวิดีโอที่ตื่นเต้นเร้าใจไม่ใช่นักพูดแต่ผมอ่านเกมบอกว่าถึงเวลาที่ เราจะต้องมารวมทีมกันเพื่อ ไป ถอนตัวเองไปเด็ดขาดกับมันหน่อยไปตัดไปหักห้ามหน่อยด้วยความตั้งมั่นที่จะลดเสียแล้วก็เพิ่มสิ่งดีๆแล้วเคยไปถึงสิ่งดีๆจริงๆสิ่งที่มันยอดเยี่ยมจริงๆก็คือการที่เรามาร่วมกัน ตั้งมั่นพัฒนาความพร้อมให้พร้อมตัดตนเองจากสิ่งที่ไม่ดีลดตนเองแล้วแทรก การไปเคยถึงสิ่งดีๆทำให้สิ่งดีๆเนี่ยเจริญงอกงามขึ้นมาในหมู่พวกเราผมว่ามันถึงเวลาแล้วนะครับถ้าท่านเห็นว่าถึงเวลาท่านก็ช่วยบอกต่อแต่ทั้งหมดเนี่ยแล้วแต่ท่านนะครับ ที่จะไปดูหรือไปเลือกอะไรก็แล้วแต่ตาม ที่ท่านถนัดผมเองก็วันนี้เป็นวันที่15เป็นวันทำงานของผม แต่ ไม่อยากให้ญาติรอช้านะครับผมก็หวังว่าผมจะไม่ต้องมาอัดวิดีโอบ่อยๆอีกแล้วนะครับเพราะว่า ถ้าคนไม่เคยทำโจทย์อ่ะพี่คนที่ปล่อยให้อารมณ์ความรู้สึกนึกคิดด้านลบเข้ามาง่ายๆคนที่อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่หาเครื่องมือช่วยไม่มีตัวช่วยทำยังไงครับแต่การที่ผมดามบอกว่า เปิดโอกาสให้คนที่สมัครใจการสมัครใจเนี่ยมันคือแรงขับเคลื่อนมันเหมือนกับเรามีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่งนะนี่สำคัญมากเลยครับเรามีเป้าหมายเป้าหมายหนึ่ง วันนี้เราทำตามเป้าหมายนี้ไม่ได้หรอกแต่เรายังทำอย่างต่อเนื่องเราพยายามหาตัวช่วยเราหาวิธีมาเสริมมันมาทำให้มันขับเคลื่อนไปได้รักษาระดับพลังงานขับเคลื่อนที่จะรันเป้าหมายที่จะจัดการเป้าหมายนี้ให้บรรลุเนี่ย พี่ๆน้องครับ วันใดวันหนึ่งมันก็ทำได้แปลว่าอะไรครับ เกือบทุกคนเลยนะครับ สามารถที่ทำได้ กล้าระบุเป้าหมายเปลี่ยนความอยากความต้องการตามปกติพัฒนากลั่นกรองมาหน่อยจนมันกลายเป็นเป้าหมาย พัฒนาขีดความสามารถตัวเองหาตัวช่วย เสมอทั้งหมดซึ่งการบอกต่อวิดีโอหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข8ไปเนี่ย มันเป็นการเพิ่ม โอกาสให้เราได้มีตัวช่วยก็คือ เรามาร่วมกันทำเปิดโอกาสให้มีการสร้าง ศูนย์พัฒนาศิลปะวิธีการทั้งปวงเครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล ชุมชนโครงข่ายพลังดี กองทุนส่งเสริมการบรรลุคำตอบที่ใช่ ทางเลือกที่ใช่ การยกระดับสภาพชีวิตดีขาขึ้นการสร้างกิจการดีๆให้กับญาติทั่วไทยการสร้างชุมชนครบวงจรพึ่งพาตนเองได้ดีเข้มแข็ง ทั่วไทย แปลว่าอะไรครับแปลว่า ผมไม่ต้องทำได้เพราะผมที่ผมบอกต่อวิดีโอผมไม่ได้บอกว่าผมทำได้ผมแค่รู้ว่ามันมีวิธีมันมีกลไกของมันก็แค่นั้นเองมันไม่ใช่การอวดเก่งแต่มันคือกราบขอร้องขอพึ่งพาจริงๆนะครับแต่ทั้งหมดอนาคตอยู่ในกำมือของเราเองอย่างผมเนี่ยทำวิดีโอแล้วญาติไม่ดูผมก็ ยอมแพ้ก็ได้คนที่ยอมแพ้เป็นยังไงครับ แต่เราแสวงหา เรายังยืนยันเสมอทุกวันนี้ ผมก็จะไม่ทิ้งวิดีโอชุดนี้แล้วนะครับวิดีโอชุดนี้มาถึงหมายเลข9แล้ว แปลว่าอะไรครับแปลว่าผมก็ยืนยันว่า ผมไม่คุกคามการเรียนรู้ได้เองของญาติ ผมจะไม่ตัดโอกาสการภูมิใจการค้นพบได้เองด้วยการบอกต่อวิดีโอหมายเลขอื่นแต่ผมจะบอกต่อแค่วิดีโอหมายเลข1หมายเลข2และหมายเลข8แต่1 2ไปแล้วมันไม่เข้าแก๊ปอ่ะ ผมก็เลยมาอัดวิดีโอหมายเลข8ซึ่งในวันข้างหน้าอาจจะเป็นวิดีโอหมายเลขอื่นก็ได้ถ้าเกิดว่าวิดีโอหมายเลข8เนี่ยมันไม่เข้าท่าโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ